โอเค สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทย หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน วันนี้นะฮะ ผมก็จะมานำเสนอวิธีการที่เราจะ search ชื่อว่าคนคนหนึ่ง นักวิจัยท่านหนึ่ง หรือท่านไหนก็ตามเนี่ย ได้มีการเขียนงานวิจัยเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งจุดประสงค์ก็คือว่าผมอยากจะมา clarify ให้คุณหมอนะฮะ ที่ที่ที่เป็นสวเนี่ย ที่ที่ท่านไปออกรายการของคุณสรยุทธ์กรรมกรข่าว มาวันนี้เนี่ย แล้วมีคนบอกว่า เฮ้ย ท่านสวเนี่ย คุณหมอเนี่ยเป็น professor จริงหรือเปล่า มีผลงานตีพิมพ์จริงหรือเปล่า คือผมไปอ่านใน X หรือว่าใน YouTube เนี่ย ในคอมเมนต์เนี่ยมีแต่คนว่าให้ท่าน วันเนี้ยผมก็เลยอยากจะมา เอ่อ clarify ให้ท่านว่าท่านมีผลงานตีพิมพ์จริงไหม ซึ่งผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ discredit ใครหรือว่าด้อยค่าใครนะฮะ ก็คือเป็นการ เอ่อ แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตใจ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า คือวิธีการที่เราจะหาว่าคน เอ่อ นักวิจัยเนี่ยมีผลงานตีพิมพ์อะไรบ้าง ก็ง่ายๆฮะ Google ใช้คำว่า Google Scholar นะก็คลิกเข้าไป จากนั้นก็ใส่ชื่อนักวิจัยอย่างชื่ออาจารย์ผม ชื่อว่าลุงเบอร์นะซึ่งท่านเป็น professor จะเห็นว่าผลงานตีพิมพ์ท่านเยอะแยะเลย ไปถึง สิบสี่ สิบแปด หน้านะก็ก็ยังมีอยู่ โอเค คราวนี้เราก็กลับมาดูที่ท่านสวของเรานะฮะก็คือท่านชื่อว่าเกตกมลเปลี่ยนสมัยก็แค่พิมพ์ไป เราก็จะเห็นว่าท่านสวคุณหมอเกตกมลเนี่ยมีผลงานตีพิมพ์จริงนะครับ ท่านไม่ได้โกหกนะมีกี่เรื่องก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเรื่องเหมือนที่ท่านพูดในรายการนะท่านไม่ได้โกหกนะครับ คราวนี้เราเราก็จะมาดูทีละตัวกันนะฮะอย่างตัวแรกใช้ชื่อเรื่องว่า The Concepts for Development of Thai Public Organization in the New World System ตีพิมพ์ในวารสารที่ชื่อว่า Science of Conservation and Archaeology นะมีผลงานตีพิมพ์จริงอยู่ในฐาน Scopus คิว สอง ซึ่งในในใน Scopus เนี่ย Scopus Index เนี่ยมันจะแยกวารสารออกเป็น สี่ Q หรือว่า สี่ quartile ก็คือ หนึ่งถึงสี่ ซึ่ง คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยก็ถือว่าโอเคสุดยอดละ เป็นที่น่าเชื่อถือมาก ส่วน คิว สาม คิว สี่ ความน่าเชื่อถือก็ลดหลั่นกันไป ซึ่งการคำนวณเขาก็จะคำนวณจากจำนวนการอ้างอิง ถ้าสมมุติว่าวารสารมีการอ้างอิงมาก ก็จะมีค่า Q ที่สูงมากขึ้นนั่นเองนะ คิว สอง แต่ว่าเราเชื่อไม่ได้ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้วารสารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในฐานข้อมูลจริงหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูที่ตัวนี้เรียกว่า SCImago เราก็แค่พิมพ์ชื่อวารสารเข้าไป ซึ่งผมได้ทำไว้ละนะ ปรากฏว่าวารสารที่คุณหมอตีพิมพ์เนี่ยอยู่ในฐาน Scopus นะครับ คิว สอง จริงนะฮะ คือสีเนี่ย คิว สอง นั่นหมายความว่าวารสารที่คุณหมอตีพิมพ์อยู่ใน คิว สอง จริง เหมือนที่คุณหมอพูด ถ้าไม่ได้โกหก ต่อมาตัวที่สอง Good Governance Principles Affecting Organizational Efficiency of Public Companies in Asian Countries สังเกตนะฮะ คุณหมอแต่งเป็น author คนเดียวเลย ส่วนเรื่องนี้ คุณหมอก็แต่งเป็น author คนเดียวเลย สุดยอดนะฮะ เขียนผลงานคนเดียว ตีพิมพ์ใน คิว สอง อ่ะ นะ ต่อมาเรื่องที่สาม จะเป็นตัวนี้ เรื่องเดียวกันอ่าโทษครับ วารสารเดียวกัน แต่ว่าเรื่องนี้คุณหมอเป็น co-author หรือว่าผู้แต่งร่วม แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าทำงานวิจัยด้วยกัน ชื่อ title ก็คือ Strategic Management for Sustainable Business Development Concepts Theories and Practices นะฮะ ว้าว ก็สามเรื่องนี้ตีพิมพ์ใน คิว สอง ซึ่ง คิว สอง จริงๆ ในฐาน Scopus ดูวันที่ตีพิมพ์นะฮะ เรื่องแรก ห้า เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยว วันนี้วันที่ สิบ กว่า ก็ไม่กี่วันมานี้นะฮะ ไม่ถึงอาทิตย์ ไม่ถึงอาทิตย์นะ ไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ เพิ่งได้รับการตีพิมพ์สำหรับเรื่องล่าสุด ตัวที่สอง ยี่สิบเก้า เดือน หก สองพันยี่สิบสี่ ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวเดือนที่แล้วเองนะฮะ เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วตีพิมพ์อีกเรื่องนึง เรื่องที่สาม สิบห้า เดือนหก อ้าว ก็เดือนที่แล้ว แสดงว่าคุณหมอตีพิมพ์เนี่ยวันที่ สิบห้า เดือนหก ยี่สิบเก้า เดือนหก และ ห้า เดือนเจ็ด นะฮะ ภายในไม่ถึงเดือนตีพิมพ์สามเรื่อง ใน คิว สอง วารสาร คิว สอง Scopus คิว สอง วารสารตัวนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือน เอ่อ ปี สองพันยี่สิบ มีอยู่เรื่องเดียวตอนนั้นยังไม่ค่อยดัง เรามาดูปี สองพันยี่สิบสาม จะเห็นว่า วารสารตัวนี้เนี่ยมีการตีพิมพ์ หก issues ต่อปีก็หมายความว่า สอง เดือนตีพิมพ์ครั้งหนึ่งนะฮะ สองพันยี่สิบสาม ก็เลยตีพิมพ์ถึง number six number หก ก็ สอง เรื่อง ทำไมน้อยจัง มาดูปี สองพันยี่สิบสี่ สิ สอง เดือนแรก เอ๊ะ ทำไมแค่ สอง เรื่อง ล่าสุดนี่กระโดดเลยฮะ จาก สอง เรื่อง สอง เรื่องกระโดดเลย เกิดอะไรขึ้น เรามาดูสิ คุณหมอของเราตีพิมพ์ สาม เรื่องนะฮะ ใน issue เดียวหมายความว่าวารสารเนี่ยตีพิมพ์ สอง เดือนครั้ง ซึ่งเล่มเนี่ยที่ออกมาล่าสุดเนี่ย เล่มล่าสุดเนี่ยคุณหมอตีพิมพ์เลย ทีเดียวเลย สาม เรื่องนะ สังเกต หนึ่ง สอง และ สาม โดย สาม เรื่องเนี่ยคุณหมอเป็นคนเขียนคนเดียว สอง เรื่อง และอีกเรื่องหนึ่งก็เป็น co-author ว้าว แต่ว่าวิธีการสังเกตของผมเนี่ย คิว สอง เนี่ยผมผมสังเกตนะ คือวิธีการคำนวณ Q ก็คือว่าถ้าถ้าวารสารมีการเอาไปอ้างอิงเยอะ Q มันก็ยิ่งสูงอะน้ำหนักมันยิ่งสูง ซึ่ง weight ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่าก่อนหน้าเนี่ยจะตีพิมพ์เอ่อ issue ละสองเรื่องสองเรื่อง ซึ่งซึ่งอาจนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีค่า Q ที่สูงก็ได้ แต่ก็ไม่ว่ากันเขาได้ คิว สอง ก็โอเค เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในแวดวงวิชาการสำหรับ Scopus คิว สอง สรุปคุณหมอตีพิมพ์ สาม เรื่องในวารสารฐาน Scopus คิว สอง นะครับ โอเค คราวนี้พอคุณหมอตีพิมพ์ในฐาน Scopus แล้ว มีเรื่องอะไรอีกบ้าง ก็ สอง เรื่องที่เหลือ เรื่องที่ สี่ นะครับ Strategic Human Resource Management for Organizational Performance of Thai Higher Education Institutions คุณหมอเป็น co-author ผู้แต่งร่วม ตีพิมพ์ในวารสารชื่อว่า Journal of Positive Psychology and Wellbeing ตีพิมพ์แล้วจริง แต่ว่าเราต้องเช็คด้วยว่าอยู่ในฐาน Scopus อะไรหรือเปล่า ผมก็แค่ไปที่ SciMago เหมือนเดิม Copy แล้วก็ไปวางใน SciMago มีนะครับ ก็แสดงว่าผลงานตัวนี้มีอยู่ในฐาน Scopus นะฮะ Q สอง เหมือนกัน แต่ถ้าในด้าน Education เนี่ย คิว หนึ่ง เลย ว้าว นะฮะ ว้าว สี่เรื่องอยู่ใน Scopus แล้ว แล้วก็ต้องเลื่อนดูมาเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่า เอ๊ะทำไมไม่ขึ้น Q เพราะปกติอะวารสารมันต้องขึ้น Q อะแต่นี่คือไม่มี Q เกิดอะไรขึ้น ผมก็สงสัยนะ ตอนแรกผมก็เลยมาไล่ดูคอมเมนต์ไป ปรากฏว่าคนเนี้ยเมื่อ สิบเอ็ด เดือนที่แล้วเขาบอกว่า be careful this journal is predatory and discontinued in Scopus since twenty twenty they scam many academicians for fake information ก็หมายความว่าว้าว เกิดอะไรขึ้น หมายความว่าวารสารตัวนี้ไม่ได้รับการบรรจุอยู่ในฐาน Scopus ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แต่ถ้าคุณหมอตีพิมพ์ก่อนปี สองพันยี่สิบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะมา down ตอนหลังจากปี สองพันยี่สิบ นี่เอง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันยังขึ้นเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง อยู่ คุณหมอตีพิมพ์เมื่อ สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้ว ก็หมายความว่าเอ่อผมไม่ได้ว่าเนื้อหางานดีหรือไม่ดีนะฮะ ก็คือถ้าตีพิมพ์ในวารสารที่ไม่อยู่ในฐาน Scopus หรือว่าเอ่อฐานของ Web of Science เนี่ย ความน่าเชื่อถือในแวดวงวิชาการมันจะต่ำ ผมพูดตรงๆเลย เพราะนั้นตีพิมพ์ไปมันก็ไร้ความหมาย แต่ว่าเนื้อหาอาจจะดีหรือไม่ดีนั่นอีกเรื่องนึงนะฮะแต่ว่าในแวดวงวิชาการความเป็นน่าความเอ่อเป็นที่น่าเชื่อถือเนี่ยต้องตีพิมพ์ในวารสารที่มัน index อยู่ในฐาน Scopus หรือว่า Web of Science โอเค แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สี่ที่คุณหมอตีพิมพ์ และเรื่องสุดท้าย Organizational Factors Affecting Stress of Thai Private University Personnel ตีพิมพ์ในวารสารชื่อว่า International Journal of Advanced Research หรือว่า ไอ เจ เอ อาร์ คุณหมอก็เป็น First Author นะฮะจากเกตกมลคลินิกอินเตอร์กรุ๊ป บางกอกไทยแลนด์ คราวนี้เราก็มาเช็คว่าวารสารตัวนี้อยู่ในฐานข้อมูลของ Scopus หรือเปล่า ปรากฏว่า วารสารตัวนี้นะฮะไม่บรรจุอยู่ในฐานข้อมูล Scopus ไม่อยู่ในฐานข้อมูล Scopus ก็หมายความว่ามันมันไม่ได้รับการ index อ่ะก็คือพูดตรงๆเลยก็คือว่าไม่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลอง Google ดู โอเค มี แต่ว่าไม่อยู่ในฐาน ลองคลิกเข้าไปดูซิเป็นยังไงมั่ง โอเค อยู่ตรงนี้ ก็คือวารสารตัวนี้ที่คุณหมอตีพิมพ์เคลมว่ามี Impact Factor เจ็ดจุดสามสาม แต่ เจ็ดจุดสามสาม แปลกมากที่ไม่อยู่ในฐานของ Scopus ซึ่งไอ้คำว่า Impact Factor เนี่ยเรามาดูว่ามันคืออะไร Impact Factor เขาบอกว่าเป็น เอส เจ ไอ เอฟ ไม่ใช่ ไอ เอฟ นะฮะ มันจะมี Impact Factor แล้วก็มีหลายๆ Index กะแต่ว่าที่ที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยก็คือ Scopus กับ Impact Factor หรือว่า ไอ เอฟ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น เอส เจ ไอ เอฟ ซึ่งย่อมาจากคำว่า ไอ เอฟ Scientific Journal Impact Factor ก็หมายความว่าไอ้ตัวนี้เป็น Index ตัวหนึ่งแต่ว่ามันไม่เป็นที่ยอมรับในแวดวงวิชาการ เพราะนั้นนักวิชาการทั้งหลายถ้าจะไปตีพิมพ์ในวารสารลักษณะนี้คุณต้องดูด้วยว่ามันเป็น เอส เจ ไอ เอฟ หรือเป็น ไอ เอฟ ซึ่งคำว่า ไอ เอฟ Impact Factor เนี่ยต้องให้โดย Clarivate หรือว่า Web of Science เท่านั้น นะถ้าเป็น ของอันอื่นที่ไม่ใช่ Web of Science Clarivate เนี่ย มันไม่ใช่ Impact Factor จริงๆ นั่นแสดงว่าตัวนี้ ก็ไม่อยู่ในฐานของ Scopus หรือว่า Web of Science เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือคุณหมอเนี่ยตีพิมพ์ห้าเรื่องเหมือนที่คุณหมอพูดในรายการเป๊ะคุณหมอไม่ได้โกหกคุณหมอพูดความจริง โดยสามเรื่องเนี่ยตีพิมพ์ในวารสาร Scopus คิว สอง เล่มเดียวเลยตีพิมพ์สามเรื่องเลยนะฮะและอีกสองเรื่องตีพิมพ์ในวารสารที่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลใดๆ สรุปห้าเรื่องเหมือนที่คุณหมอพูดแต่ว่าในการที่จะใช้ขอ professor เนี่ยขอเลื่อนตำแหน่งเนี่ย โดยโดยปกติอย่างอย่างของที่ผมจบมาผมเคยถามอาจารย์ผมบอกว่าเอ๊ะการที่จะเป็น professor ที่มหาลัยเนี่ยต้องตีพิมพ์กี่เรื่องอาจารย์ผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบเรื่องแต่ว่า requirement ของมหาลัยที่คุณหมอได้มาก็อาจจะต่างกัน ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ทราบแต่โดยปกติการจะได้ตำแหน่งทางวิชาการผสรสหรือว่าสเนี่ยต้องทำงานในมหาลัยทำวิจัยแล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ นะซึ่งผลงานที่ผลงานตีพิมพ์ห้าเรื่องและมีสามเรื่องเพิ่งตีพิมพ์ปีเนี้ยเมื่อเมื่อเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ย แล้วเราได้รับโปรโมทเป็นศาสตราจารย์อันนี้ผมไม่ทราบต้องไปดูในในในข้อกำหนด ของมหาลัยนั้นๆนะฮะอันนี้ผมไม่ขอคอมเมนต์ให้ให้ให้คิดกันเองให้หาข้อมูลกันเองแล้วกัน คราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการ search ชื่อ author ว่ามีอยู่ในฐานข้อมูลของ Scopus หรือเปล่า อย่างอาจารย์ผมชื่อว่า เบอร์กาโด อาจารย์ผมตีพิมพ์ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสอง เรื่อง หรือว่าคนอื่นเขาจะบอกอย่างคนเนี้ยเบอร์กาโดเกรเชนสิบเอ็ด เรื่อง อยู่ฮาวาน่าคิวบา อาจารย์เบอร์กาโดจอห์นเรย์อยู่เนเธอร์แลนด์ตีพิมพ์ สิบสอง เรื่อง นะฮะ คราวนี้เราก็มาดูของคุณหมอ Search ไม่มีในฐานข้อมูลนะฮะ หรือว่าคุณหมอเปลี่ยนชื่อไหม ดูแต่นามสกุล เปลี่ยนสมัย มีชื่อกรวิทย์เปลี่ยนสมัยนะฮะตีตีตีพิมพ์อยู่เรื่องหนึ่ง ใช่ฮะก็คุณหมออาจจะมีการเปลี่ยนชื่อหรือว่า เปลี่ยนนามสกุลก็ก็เลยหาไม่เจอในนี้ไอ้นี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีไอ้นี่ผมไม่ทราบนะฮะไม่ไม่ขอคอมเมนต์โอเค ก็สรุปคุณหมอตีพิมพ์ห้าเรื่องจริง นะครับคราวนี้เราก็มาดูว่าประเด็นเรื่องต่อมาคือเรื่องวุฒิการศึกษาของคุณหมอเนี่ยที่ไปจบจากเอ่อ California University เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีจริง ซึ่งส่วนใหญ่ไป Google เนี่ยถ้าคุณพิมพ์แค่คำว่า California University คุณไม่เจอ คุณต้องใส่คำว่า เอฟ ซี อี เข้าไปด้วย หมายความว่าอะไร หมายความว่า เอฟ ซี เอฟ ซี อี เนี่ยย่อมาจากคำว่า Foreign Credential Evaluation นะเพราะนั้นลองไป search ดูว่ายังไงเขาก็จะเขียนอธิบายไว้หมดแหละว่าการเรียนการสอนยังไง เขามีวิธีการให้วุฒิบัตรยังไง คอนเซปต์ของเอ่อมหาวิทยาลัยเขาเป็นยังไง มี free online classes มีอะไรคุณก็ลองไปไล่อ่านดูนะฮะอันนี้ผมไม่ขอคอมเมนต์ ซึ่งคุณหมอบอกว่าได้ได้รับเอ่อ professor ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากมหาลัยนี้หรือเปล่า เพราะว่าคุณหมอท่านไม่ได้บอก แต่สรุปก็คือว่ามหาลัยเนี่ยมีอยู่จริง นะแต่ไม่ใช่ California University คุณต้องเติมคำว่า เอฟ ซี อี คือ California University Foreign Credential Evaluation จากนั้นคุณก็ค่อยไป หาดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน มีอะไรมั่ง เอ็น ซี อี เอส Program นะฮะ ก็ลองไปไล่ดู มี Service Services and Fee นะ Equivalency ยู เอส Degree Diploma or Certificate สองร้อย เหรียญ คุณก็ลองไป ไล่หาดูแล้วกัน ตรงนี้ผมไม่ขอคอมเมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุป คุณหมอตีพิมพ์ ห้า เรื่อง สาม เรื่องตีพิมพ์ใน คิว หนึ่ง ภายใน สอง เดือนเนี่ยเพิ่ง สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตีพิมพ์เลย สาม เรื่องเนี่ย ใน คิว สอง Journal ส่วนอีก สอง เรื่องตีพิมพ์เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่อยู่ในฐานข้อมูลอะไร คราวนี้การที่คุณหมอจะเอางานวิจัยทั้ง ห้า เรื่องไปยื่นขอตำแหน่ง professor ศาสตราจารย์เนี่ยได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ขอคอมเมนต์ ก็อาจจะเป็น requirement ของแต่ละมหาลัยนะฮะ ก็ ขอบคุณครับ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ